มื้อนี้ยายกินออกมาซองเบิ่งเขาพี่น้องเอ้ยเขากอขอข่อย ว่าเกี่ยวแล้ว นอนเว้นกองกันอยู่เฮ็ดจังใด เบิ่งแหน่พอเกี่ยวแล้ว รับสมัครคนงานเกี่ยวเขาเด้อ หารถเกี่ยวกะอ่างจักสิได้รถให้ได้คนตอนต่อไปนี่ รถบ่มีคนก็สิมาเกี่ยวสองเท่านี่ล่ะเพิ่งแน่นอนอากลากอยู่เขาข่อยกอขอพี่น้อง ออกมาหดบักพริก ออกมาหดบักพริกปลูกบักพริกไว้ยี่สิบมื้อแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สิงามแล้ว ปลูกยี่สิบมื้อ หาบางต้นก็สิออกดอกแล้วพุ่นน่ะ กำลังงามแตกแหนงออก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะตัวนี้ออกดอกแล้ว <laughs> ออกดอกแล้วพี่น้องนี่ เขาก็มีแต่ห่วงใหญ่ๆพุ่นน่ะ ล่มมา ปลูกบักพริกถิ่มไว้ได้ยี่สิบมื้อแล้ว เสียดายเบี้ยมันเลยมาปลูกอีกพริกเบียกบอกๆน้อยๆนี่ กำลังสิกลใส่ขุมกำลังสิปลูก เพิ่มอีกเยอะ ราวสามสิบต้นนี่แหละเนี่ย เขียคืนพลอยเขียเปาะเขียแปะ เบิ่งแน่เบี้ยพริกเบียกอยู่นี่ออกมาปลูกกันนี่ละมือนี่เนี่ย เขียคืนพลอย ปลูกอย่างละเล็กละน้อยบักเขียเขี้ยก็มี เขียเขี้ยกับพริกวิกแพ็กแวกเดี๋ยวกาถิ่มไว้ก็เลี้ยวมาลงขุม เขียเขี้ยต่ำสมเท่านี้ล่ะ กลนขุมไว้จักสามสิบขุมก้นเบี้ยก็ย่างอยู่ปลูกมือละเล็กละน้อยไปสั่นละ ยายกิน ซุ่มปลูกก่อนก็ส่งจะงามอยู่ ส่วนตะไคร้ก็งาม ปลูกขามก็สิได้ หกเจ็ดเดือนแล้วก็ กำลังสิงามกกขามก็เลย ที่ตะพ้องมาเกี่ยป่าก็เลยออกมาหดบัก นี่น้ำเหล้ามาซองเบิ่งเข่าเข่ากับพ่อเกี่ยวแล้วสุกอุยหุยอยู่ หาเบิ่งรถเกี่ยวก่อนที่มีบ่ ว่างบ่ ปลาอีพ่อพ้อง ลอยเต็มน้ำอยู่ปลาแพร่ออกลูกเอง ปลานิ่น พูดน่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ปลาอีพ่อพ้อง โพดโพ พูด
ไก่พันธุ์ คือไข่ได้นะ หมูคือว่ากินมัน
นิดหน่อย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามคลิปยายจินตาพอง อยู่ส่องแต่งไทยผ้ามวนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ